มาจ้าพี่น้องป้องไปมีปูอัดจ้าการสลาลีจ้าการขึ้นขายเขานี่แหละค่ะ วาซาบิ กับอะไรนะนี่เขาเรียกอะไรเฮ้อ
น้ำซุปเข้มข้นของยามาโมริ
เออ เออยำมุงบุรีเอียงแล้วก็มีเมนู ชอบของเด็กๆค่ะ
ปิดแบบไหนนะ
มาจ้ามากินน้ำกันจ้าเบิ่งบรรยากาศ ในวันฝนตกพรำๆมาจ้าจิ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 มาจ้า เป็นจังไดล่ะพี่น้องก็เห็นนี่แข้งใส่เอาเด้พี่น้องป้องไป อ่ะเอาน้ำซอสเนาะเอามาทีละอัน กินด้วยกันนะจ๊ะโอ้ยจะขึ้นดังครับบอเฮงมีข่าวอยู่พ่อใหญ่อันนึงน่ะที่นั่งกินอยู่อัน หน้าร้านน่ะ จะมากวาซาบิ แต่หัวก็ยังเนี่ย มันเป็นเจ๊อ๋อยอ่ะ ขึ้นดังพี่น้องหินหิน อร่อย
ท่อนงู อยู่ข้างๆนะ
อร่อยมาก
กระถามัน จับหัวออกมา
อืม
ลูกกระถาอยู่ที่
อืมกลัว
แล้วแต่เลย
ค่อยกลัว
กลัวอะไรคะเธอ
ไม่ครับ
เนื้อย่าง โอ้ยอยากโชว์น้ำจิ้มไอ้ข้าน้ำจิ้มไม่โชว์ด้วย
เฮ้ย
น้ำจิ้มแม่ปั่นเอง อืมแซ่บพวกเราละจ้า อย่างขึ้นนั่น อืมลูกสาวบอกว่าแม่ แม่อ้างอันนึงอันน้อนะ อ่ะอ้างอันนึงอันน้อละ คนลงคนวายก็กินออกซื้อเด้อมันสิถึกบล็อก ถ้าบล็อกก็แสดงว่ามีคนมาเบิ่งเจ๊อ๋อยหอยใหญ่หลายเติบแล้ววะเจ๊อ๋อยก็สิดีใจนำ <laughs> อร่อยมาก เออนี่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 คุณถอโฮม นอนเหมิดมือเหมิดเว้น แกล้งมัน พ่อใจหลายมาซุยอยู่ตรงนี้ คุณหน้าบ้านพี่น้อง ในวันฝนตกพรำๆ อืม ตอนหมักใหญ่พี่น้อง ไปขโมยเนื้อเขามากิน เลิศบ่ เลิศบ่พี่น้อง
ชิ้นนี้น่าจ้องไว้อะ
จ้องเนาะ ทางนี้จอง ทางนี้กิน ตรงกับสุภาษิตไทยว่า มือขยาวสาวได้สาวเอา เวิร์นว่ะ นึกบ่พี่น้อง แต่กี้ถ้วยจานเจ๊อ๋อยหอยใหญ่สิเป็น ส่วนมากสิเป็นกระเบื้องเดะ ตั้งแต่เฮ็ดยูทูบเบอร์นี่ เจ๊อ๋อยได้เปลี่ยนเป็นแก้ว อืม อืม อร่อย
เล่นดีอยู่ครับแต่ไม่เก๋าพอสู้เขาไม่ได้เขาเก๋ากว่าเขาเล่นเยอะกว่า
อยากเว้านำเรา ว่าแต่เฮ็ดคลิป พี่น้องเอ้ย บ่ลูกกับผัว บ่อากับย่า มื้อเช้าได้ยินบ่จ้าปู่ล่าสุด มีกรรไกรตัดเล็บบ่ <laughs> หมดมื้อหมดวันบ่ถาม ว่าแต่อัดคลิป ยังมาถาม ก็เลยหัวเราะใส่ซั้นดอก แต่ว่าถามว่าซีเรียสไหม บ่จ้ะ เจ๊อ๋อยเป็นคนแบบนี้ เรียวๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ ไม้เรียวในแม่ ในมือแม่สั่นแล้วเหรอ <laughs> นั่งข้างๆแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิแพนกล้องไปหาเนาะ อืม นี่ละ อืม อร่อยมาก ได้ยินเสียงมาจากแมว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 เนี่ย คุณอา ผู้งามลึก อยู่ข้างๆนี่แหละจ้ะ ในวันฝนตก สมัยตะกี้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่พันเด้ ตะกี้เนี่ยกินแต่แปะซะ พันหอย พันไก่ พันปลา พอใหญ่มาจักหน่อยเป็นวัยรุ่น เนื้อย่างเข้ามาเด้ ก็ตั้งแต่พุ่นจนเฒ่าแล้วจ้ะ ก็ยังเป็นแต่เนื้อย่างอยู่ ยังคิดอยู่นี่ว่า เมนูหยังสิมาดับเนื้อย่าง
ป้อนพริกหน่อยมันไหม้แล้ว
อืม ผ้าห่ม จับมือ จับผ้าห่มแล้วไปล้างมือเด้อ อืม ไอคอน เอาแซลมอนมาให้แม่ดูหน่อย ชิมหน่อย มา อืม ลูกสาวกุก เฮ็ดแซลมอน ดองซีอิ๊ว กินให้เพื่อนแน่พี่น้อง สาหร่าย แซลมอนดอง กระเทียม โอ้ยพริกอยู่ใส่เนาะจะเป็นย่านแต่เผ็ด แม่ภาษาใจ ขอน้ำจิ้มจักหน่อยเลยเด้อ กินเลยค่ะ อืม
อร่อยไหม
อืมแซ่บของนางอยู่พี่น้อง เผ็ดหลายๆเด้อลูกเด้อเผ็ดดุๆเด้อ
ไม่เอากุ้งปะ
อืมกุ้งกับนี่จ้ะ
เออแต่มันเป็นกุ้งใหญ่อ่ะ
อืมแต่เอามาชิมนะจักโตนะ
อืม อืมตักมา
เนี่ยพี่น้อง
ไม่จับ
อืม อืม อืมอืมมาแซ่บพอแซลมอน
คอนมันมาแล้ว
แซลมอนแซ่บ
อืม
แซลมอนแซ่บแม่มักแซลมอนน้องเอาไป ไปครับ เอามาให้กันให้เมิดรถจ้ามาอันแขกรับเชิญไหมจ้าพี่น้องป้องไป มาค่ะ อันนี้น้องด็อกผู้ได้ยินแต่เสียงเห่าแต่เจ้านายจ้าอยากอ้าง อันยิ้มหวานให้ท่านผู้ชมแน่น้องดอก
แม่เราดูผ้าห่ม
เอาผ้าห่มกับเฮียเอาผ้าห่มกับเรือใจ เอานี่ละเจ๊อ๋อยหอยใหญ่แล้วของเพื่อน ตามธรรมชาติละพี่น้องเอ้ย อืมเป็นจังสี่ละจ้าเพิ่งจ้ะพี่น้องเตาถ่านเสน่ห์ของเตาถ่าน หอมแต่ว่ามันซ่าต้องใจเย็นๆอันนี้ลูกสาวกกนะเขาให้เห็นนะคะ อันนี้ลูกลูกชายน้อย
อ่า
อันนี้คุณสา อันนี้คุณอา ส่วนตัวสีสันเอง และเครื่องดื่มของนางขอบคุณด้วยค่ะน้องสาวไปเที่ยวกินฮอด เออลืมเนาะลืมเอิ้นแม่ป้ากินข้าว
สวัสดีครับน้อง
แม่ป้าเจ้ากินข้าวไป
ดูไม่ดู
นั่งเลย นั่ง
ถ้าเป็นพ่อพ่อก็มาเฝ้าเลย
Sit down Sit down bro.
โอ้ยเนาะจะแม่นมันเว้ารู้เรื่อง
ไม่มีเหรอมันไม่โก เออโกสีขาวดูเยอะกว่า
Sit down bro. Sit down.
เออ ค่อนมาจะเข้าไปยังไงตัว
ดูนะ
เนี่ย เต็มเต็มเลย
ขอมือหน่อยครับ ด็อก
เซฟได้อีกเหรอ อืมอืม
หน้าแตก
ด็อกขอมือหน่อย เร็วๆ Shake your hand. เอ้ย เอาใหม่แม่เอาใหม่นะ
ดอกยิงเด้อค่ะพี่น้องป้องปาย
เร็วๆ เออจำไว้
มีการมีการเขียนให้มา จำไว้เด้อดอกว่าซั่นเงือดหลาย
มันระแวง
นี่ล่ะจ้าช่วงโควิดอยู่บ้านอยู่ซอง มอมอแม่แม่ไปไสบ่ได้ก็กินหน้าบ้านนี่ล่ะเด้อจ้า
ไม่เอากินต่อ ตอนจะไปกิน พี่ชาย
แซ่บพี่น้องอร่อย
เป็นเพพ่อนะ
อืมเหมือน
เอาแก้วมา
เราเห็นเนื้อย่าง อยากให้มือถือมีกลิ่นด้วย แซ่บหลาย มาเด้อจ้าที่กินน้ำกัน แซ่บ อร่อย นัว จ้า โอ้ยรอบนี้จะมาซดน้ำซุปละ อ้างนะคะท่านผู้ชม อร่อยมาก อืม ลวกลิ้นนิดนึง อร่อยมาก บ่ได้ตัวเด้นี่บ่ได้ใส่เอฟเฟกต์เด้นี่พี่น้องป้องไป ฮ้อนฮ้อนนี่จ้า ได้ยินข่าวว่าอาทิตย์หน้า อากาศจะหนาว ลดลงจากนี่ยี่ห้าห้าองศาว่าซั่นตอนนี้ อากาศอยู่ประมาณยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า แสดงว่าอาทิตย์หน้าสิต้องอยู่กับสิบเจ็ดสิบแปด ดีใจนะ บ่ได้เปิดแอร์บ่เปลืองเงิน <laughs> ตอนคือใหญ่แท้ล่ะ มันจะเข้าปากแม่ได้ติลูก
เบคอน คอน คอน เอาไข่ไหม
ทำไม
อืม
กิน บะ
เคอรี่กลายไปบางอย่างเนี่ยเคอรี่ยังมาส่งนะจุดจ้ะ
ผม
ปลา
เขาทำงานเคอรี่หรือเปล่า
ดก ที่พอตอนหน่อยๆเลย
อืม อืม เป็นได้ป่ะพี่น้อง อืม ยามได้คุณน้องผ้าห่ม ภาษาอีสาน ย่าม ภาษาไทยแปลว่า บ่อยๆเรื่อยๆ
ตอนนี้ไง
จนเคยชิน เอา
มีขนาด
อืมแซ่บ
มันจะมี ก็คือมันบริ การบัส
มีแห้ง
ที่เราสาเหตุ
แซ่บหลาย
ใช่เราสำรอง ไปเก้า เรารอเก้าส่วนขึ้น
เดี๋ยวพามาดูน้องผ้าห่มใกล้ๆผ้าห่มผ้าห่มเฮ้ยแมวอีหยังบ่ปากบ่ติง
แม่ต้องเรียกแบบสดใส
อีผ้าห่ม
ไม่ใช่ต้องเรียกว่า
เอาแต่เบอร์บอกบ่มักอีผ้าห่มบ่เด่นน้ำดอกพี่น้องบ้องไป
ใส่ไข่เหรอ
โอ้จะแซ่บบ่พี่น้องคุณพ่อเจ้าเด้แม่ป้ามีใครนะอยู่แบบมอมอแม่แม่ละพี่น้องเอ้ยมามามากินด้วยกันโอ้ว้าวโอ้ว้าวดูผักเซตผักเซตผักของเจ้ตึ๊ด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 ปูอัดก็จะหมดแล้วภายในหนึ่งจานบรรยากาศบ้านๆจ้ามาพี่น้องมากินน้ำกัน
แม่เขาจะโชว์เปียโน
วึด ไม่
ไม่
ต้องหรอกลูก
ต้องบอกบอกโอ้ยขอด้วย
เอาเก็บไว้เล่นคลิปหน้าหน่อย
ก็ขอก็
ช่วงฮอตฮิตจ้ะเฮ็ดสม
แม่ต้องบอกด้วยว่า
กำลังฮิต
เอาว่าเอาออกจากไรเลยดีกว่าเบิดหลายบาทแล้ว
อืม แซ่บแซ่บสมน้ำนี่แซ่บอีเดียวอืมเสีย
ใครปอกให้คะใครปอกให้คะ
มันไม่เอาสีขาวๆมันออกอ่ะ
จ้างเชฟมาพี่น้อง จ้างเชฟมาปอกให้
เดี๋ยวไป
แซ่บ
เม็ดออกด้วยสิ
อร่อยมาก
ไม่เอาใยมันออกด้วย
นั่นแหละ
กินง่ายปอกแล้วก็หั่นแล้วก็เม็ดออก
พี่ข้างในตะเกียบ
เอาเนี่ยพอแล้ว
ตะเกียบ ถ่ายเลยน้ำจิ้มให้หน่อยตะเกียบ
พอแล้วแหละ
อร่อยมาก
มันหมดเลยน้ำจิ้มอ่ะ